เรารักเขา แล้วก็ต้องเสียใจ ไม่พบ รักแท้ที่เคยแน่ใจ
ได้ยินเสียงปืน เชี่ยเอ้ย เฮียคืนล้างบาปไอสัตว์ ผมรู้สึกว่ามีคนมา
เปิดประตูดีๆไอ้น้อง เปิดเข้ามาดิ
จะเข้ามานะเว้ยเฮีย
พี่เข้าไปเถอะนะ เฮ้ยไม่ใช่ของกูใช่ไหมเอาไปเลย
ดวงใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ถึงอยู่ห่างไกล ก็ยังส่งใจ ไปถึง